ตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า กลับกลายเป็นเครื่องมือสำคัญฮะ เป็นเครื่องมือสำคัญเลย นะครับที่ส่งผลทำให้ทรัมป์มีคะแนนนิยมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจกเงิน นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับ <coughs> ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับในประเด็น นะครับเรื่องราวของการต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า นะก็ทั่วโลกตอนนี้ก็จะ ยี่สิบเจ็ด ล้านเข้าไปแล้ว นะครับแต่ประเด็นที่สำคัญคือในอินเดียกำลังแพร่ระบาดอย่างหนักเดี๋ยวมาดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นนะว่าใครเกี่ยวข้องกับการบงการเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับไฮเซินนะฮะเข้าเกาหลีใต้ ทำน้ำท่วมดินถล่มนะครับ หลังพัดผ่านญี่ปุ่นมีคนตายแล้วก็สูญหายไปอย่างน้อยแปดราย นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าไฮเซินนะครับ พายุที่มีกำลังแรงนะครับเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางตะวันออกของเกาหลีใต้ นะครับหลังจากหอบฝนหนักและลมแรง ถล่มญี่ปุ่นทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็สูญหายไปทั้งหมด แปด คน นะครับสำนักงานพยากรณ์เกาหลีใต้รายงานว่าไต้ฝุ่น ไหเซินนะครับที่มาถึงแดนโสมขาวด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ประชาชน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครอบครัว ทางตอนใต้สุดของคาบสมุทรเกาหลีไม่มีไฟฟ้าใช้และทำให้เกิดดินถล่มในเมืองอุนซานนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติกำลังหนักในระหว่างนี้ ในขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นใหญ่เป็นเพลิงไหม้ป่าใช้เฮลิคอปเตอร์ทหารขนนักท่องเที่ยวกว่า สองร้อย คนหนีไฟป่าลุกลามล้อมพื้นที่บริเวณพักผ่อนยอดนิยมในแคลิฟอร์เนีย สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประชาชนกว่า สองร้อย คนได้รับการอพยพโดยเฮลิคอปเตอร์ทหารมาอย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับภายหลังถูกกองไฟ ป่าที่ลุมล้อมอยู่ทุกด้านลุกลามเข้ามาอย่างรวดเร็วบริเวณใกล้ๆนะครับพื้นที่พักผ่อนยอดนิยมทางเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนีย เจ้าที่หลายฝ่ายของสหรัฐแถลงในวันเดียวกันนั้นเจ้าที่แถลงว่าปาร์ตี้นะครับเผยเพศลูกมีการจุดดอกไม้เพลิง นะครับ แล้วก็ได้กลายเป็นต้นเพลิงของไฟป่าที่เผาผลาญพื้นที่กว่า เจ็ดพัน เอเคอร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์จนจำเป็นจะต้องมีการ อพยพหนีในสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกามีเหตุการณ์แปลกๆนะทั้งพายุ ดินถล่ม นะครับแล้วก็โควิด สิบเก้า กำลังหนักในสหรัฐอเมริกาใน ยี่สิบสอง มลรัฐ นะครับวารานีคู่ปรับของปูติน พ้นจากโคม่าหลังจากถูกวางยาพิษ นะครับอเล็ก วานานีนะฮะแกนนำวิพากษ์วิจารณ์เคมรินนะครับพ้นจากอาการโคม่าแล้วหลังจากมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเสียงทักทาย จากการเปิดเผยของโรงพยาบาล ชาริเตในกรุงเบอร์ลินนะครับประเทศเยอรมนี โรงพยาบาลชาริเตได้เข้ารักษาตัวนะครับได้นำตัวเข้าไปรักษานะครับมาตั้งแต่ถูกลำเลียงทางอากาศมายังเยอรมนีหลังล้มป่วยอย่างปริศนาบน เที่ยวบินโดยสารนะครับภายในประเทศรัสเซียลำหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วล่าสุดโรงพยาบาลเปิดเผยว่าอาการดีขึ้นแล้วและกำลังเลิกใช้เครื่องช่วยหายใจ นี่ก็เป็นปรากฏการณ์นะฮะสำหรับ คนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านที่เป็นคู่แข่งกับวลาดาเมียร์ปูตินนะถูกวางยาพิษก่อนหน้านี้ก็สายลับ ก็เคยโดนวางยาพิษชนิดนี้เหมือนกัน ในขณะที่แหล่งขุดหินอ่อนพื้นที่ห่างไกล ปากีสถานถล่มนะครับเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดปฏิบัติสิบเจ็ดคนนะปฏิบัติการก็มีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า หลุมแหล่งขุดหินอ่อนในพื้นที่ห่างไกลนะฮะทางตะวันตกของปากีสถานใกล้พรมแดนอัฟกานิสถานเกิดถล่มขึ้นมา มีคนเสียชีวิตแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดรายสูญหายสิบเอ็ดราย นะครับตำรวจและทีมกู้ภัยยังคงขุดซากถล่มเพื่อหาผู้รอดชีวิต รอยเตอร์รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าหลุมแหล่ง ขุดหาหินอ่อนเกิดขึ้นที่เซียรัตทางพื้นที่ทางตะวันตกของปากีสถานนะครับใกล้พรมแดนอัฟกานิสถานประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถือว่าเป็นแหล่งที่ขึ้นชื่อหินอ่อนนะครับขาวที่มีคุณภาพสูงที่ถูกส่งออกไปจำหน่ายภายในประเทศและยังส่งออกไปขายอย่างต่างประเทศด้วยถ้าจำสถิติได้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากเกิดขึ้นในระหว่างนี้ หลังจากวันที่สิบสองสิงหาคมทั้งพายุทั้งไฟไหม้ <coughs> นะทั้งดินถล่ม ในขณะที่เจ้าชายเฮนรี่นะครับ ใช้คืนแล้วภาษีของประชาชนค่าซ่อมพระตำหนักนะฮะเกือบหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่ส่งใช้คืนภาษีของประชาชน จำนวน สองจุดสี่ ล้านปอนด์หรือราว เก้าสิบเก้าจุดหก ล้านบาทที่นำไปซ่อมแซมปรับปรุงพระตำหนักภายในพระราชวังวินเซอร์ ซึ่งเคยหวังนะครับให้เป็นที่ประทับของพระองค์กับเมแกนแมร์เคิลนะครับ พระชายา ก่อนทั้งคู่จะยุติปฏิบัติการภารกิจในฐานะสมาชิกราชวงศ์อังกฤษและย้ายไปอยู่ในแคลิฟอร์เนียสรุปก็คืนเงินเรียบร้อย ในขณะที่ผลการวิจัยใหม่นะครับพบปอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ภายในระยะเวลาสามเดือน นะครับปอดที่ ได้รับความเสียหายจากโควิด สิบเก้า สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ภายในระยะเวลา สาม เดือนจากผลการวิจัยใหม่ของบรรดาผู้เชี่ยวชาญที่เผยแพร่เหล่านี้ไม่เว้นแม้กระทั่งบรรดาคนไข้ที่มีอาการหนักถึงขั้นใช้เครื่องช่วยหายใจ นะครับนักวิจัยก็มีการค้นพบแล้วก็ปรากฏว่าทดลองอยู่จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่เข้ารักษาอย่างโรงพยาบาลนะครับหลายแห่ง ทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งในเรื่องของโควิด สิบเก้า จามานคาชอกสกี้นะครับก็หลังจากถูกลอบสังหาร นะครับใน สถานทูตซาอุดิอาระเบียล่าสุดศาลซาอุดิอาระเบียก็ลดโทษ เหลือแค่ จำคุกบรรดาผู้ต้องหาคดีฆ่าโหดปิดปาก จามานคาชอกสกี้นะครับ ศาลแห่งหนึ่งของซาอุดิอาระเบียนะครับบอกว่า จำคุกผู้ต้องหาแปดคนนะครับเป็นเวลาเจ็ดปีถึงยี่สิบปีในคดีฆ่าโหดจามานคาชอกสกี้นะครับผู้สื่อข่าวของวอชิงตันโพสต์นะครับ ซึ่งเป็นสื่อมวลชนในซาอุดิอาระเบียรายงานอของสื่อมวลชนสี่แห่ง นะฮะแห่งรัฐสี่เดือนหลังจากที่ครอบครัวของเขายกโทษให้กับบรรดามือสังหารทั้งหลายซึ่งเปิดทางให้ผู้ต้องหารอดพ้นจากการถูกประหารชีวิตนะครับการพิจารณาคดีถูกวิจารณ์ จากเจ้าที่สหประชาชาติและบรรดานักเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชนซึ่งมองว่าผู้บงการต้นเหตุฆาตกรรมยังคงลอยนวลอยู่ซึ่งก็พยายามกล่าวหาว่าเป็นเจ้าชายของซาอุดิอาระเบียแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังคงไม่มีหลักฐานอื่นใดนะครับ จามานคาจอกสกี้ก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่ให้การสนับสนุนเจ้าชายอีกองค์หนึ่งในซาอุดิอาระเบีย นะครับก่อนหน้าที่จะมีการกวาดล้างจามานคาจอกสกี้โดนก่อนเจ้าแรกเลย ในขณะที่จีนนะครับซุ่มทดสอบเครื่องบินขับไล่ล่องหน ใหม่นะครับหวังเทียบชั้น เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา นะครับบริษัทการบินแห่งหนึ่งของจีน ได้ทำการทดสอบเครื่องบิน ไร้ล่องหนนะเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ที่มีเป้าหมายเทียบชั้นกับ เอฟ สามสิบห้า ซึ่งอาจจะเป็นว่าเป็นฝูงบินลงจอด บนเรือยุคถัดไปของพวกเรา จากภาพที่ส่งต่อกันอย่างต่อเนื่องและกว้างขวางบน เหวยปัวสื่อสังคมออนไลน์ของจีน เป็นภาพเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้าเมื่อไม่นานที่ผ่านมาพบว่าต้นแบบล่าสุดของ F ซี เอฟ สามสิบเอ็ด ใจเออ ฟอนคอนนะครับได้ผ่านการปรับปรุงและก็ปรับแต่งแก้ไขต่างๆนานา นะฮะในขณะที่ South China Morning Post ไม่ยืนยันว่าภาพถ่ายดังกล่าวนั้นก็เป็นของจริงหรือไม่ฮะ South China Morning Post ก็เป็นสื่อของอังกฤษ นะครับในขณะที่โจไบเดนฮะก็ประกาศชัดเจนฮะ จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ถึงแม้จะ ทำให้แพ้การเลือกตั้งประธานาธิบดีก็ตาม สำนักข่าว เอ เอฟ พี กับเอเจนซี่รายงานว่าโจไบเดน นะครับผู้สมัครชิงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา บอกว่าการเดินทางไปหาเสียง ที่รัฐเพนซิลเวเนียว่าเขาจะยอมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะทำให้เขาแพ้การเลือกตั้ง เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้นำสหรัฐอเมริกากล่าวหา แคมราเฮลริสว่าเธอไม่เชื่อคำพูดของทรัมป์ ที่ยืนยันว่าโควิด สิบเก้า ไม่ปลอดภัย สื่อสหรัฐรายงานว่ากลายเป็นศึกความเชื่อมั่น ในวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว ในแวดวงการเมืองของสหรัฐอเมริกาโดยนักข่าวได้ตั้งคำถามกับโจไบเดนตัวแทนของพรรคเดโมแครตนะครับคู่แข่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ในการเลือกตั้งปลายปีนี้ นะครับว่าโจไบเดนจะหยุดหาเสียงที่เมืองแลงเคสเตอร์นะครับรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งตรงกับวันแรงงานของสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นการหยุดตามปฏิทินรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกา เขาจะยอมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือไม่หากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ ก่อนหน้าการเลือกตั้งนะครับวันที่สามพฤศจิกายน นะครับในขณะที่ทรัมป์นะฮะ ปรากฏว่าลับเละ ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะกระพือรายงานข่าวที่ดูหมิ่นทหารผ่านศึกเป็นพวกขี้แพ้ นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตกอยู่ในสถานการณ์นะครับถูกโจมตีในฐานะฝ่ายรับกรณีสื่อพากันรายงานว่าเขาแสดงการดูหมิ่นทหารพลีชีพในสงคราม แล้วพวกวิจารณ์สำทับว่ามันเป็นแผนการปฏิบัติการนะครับของเขาอยู่แล้ว ไม่เคารพนับถือการเสียสละของสหรัฐทหารของสหรัฐอเมริกาทั้งนี้ นะครับเห็นกันว่าการถูกโจมตีด้วยเรื่องนี้อาจสร้างความเสียหายแก่การรณรงค์หาเสียงของเขา เพื่อให้ได้รับการเลือกตั้งนะครับ <coughs> อีกสมัย นะครับซึ่งตอนนี้ก็โจมตีทรัมป์เพราะว่าทรัมป์เนี่ยได้คะแนนนิยมจากทหารของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าถอนกำลังออกจากตะวันออกกลาง นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทรัมป์เคยเป็นทหารมาก่อนนะฝ่ายเดโมแครตเลยมุ่งโจมตีคำพูดของทรัมป์เป็นสำคัญที่พลาด นะครับบอกว่าทหารที่ตายในสงครามเนี่ย นะครับเป็นพวกขี้แพ้เอาประเด็นนี้มาทำการโจมตีแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นและผมบอกว่ายิ่งใกล้เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในเชิงการสังเคราะห์เราจะได้เห็นมากขึ้นก็คือว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า คราวนี้ทรัมป์ไม่สนคนกังวลด้านความปลอดภัย นะบอกว่าก่อนจะมีวัคซีนโควิดนะอ่าบอกว่าก่อนมีวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะก็จะมี อีกรอบนะ มีวัคซีนโควิด สิบเก้า จะเกิดก่อนเลือกตั้ง นะครับแน่นอนนะครับทรัมป์ก็บอกว่าเป็นอีกครั้งที่แย้มว่าจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี นะครับพร้อมกล่าวหาคู่แข่งของเขาจากเดโมแครตว่ากำลังบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อวัคซีน นะครับความคิดเห็นของเขามีขึ้นไม่กี่วันหลังจากแคมราเฮริสนะครับคู่แข่งของรองประธานาธิบดีโจไบเดนตัวแทนของเดโมแครต ได้บอกว่าเธอจะไม่เชื่อคำพูดของทรัมป์ เกี่ยวกับความปลอดภัยและประสิทธิภาพวัคซีนต่อต้านไวรัส หากว่ามันพร้อมใช้รักษาก่อนศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทรัมป์นะเผชิญแรงกดดันอย่างสาหัสในการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับซึ่งกัดเซาะแนวโน้มที่จะชนะการเลือกตั้ง ของเขากลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งนะโหมกระพือความกังวลว่ารัฐบาลของทรัมป์อาจจะรีบเร่ง นะครับผลิตวัคซีนให้ทันก่อนเวลาเพื่อเป็นเกมทางการเมือง นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับปรากฏการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นอะไรฮะปรากฏการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้ โควิด สิบเก้า กำลังคงเป็นประเด็นสำคัญ ที่มาใช้เป็นประเด็นในการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาต้องยอมรับนะฮะผมบอกท่านผู้ชมไว้นะ การแจกเงิน นะครับหกร้อยดอลลาร์ต่อมาเหลือสี่ร้อยดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับการจะแจกวัคซีนนะครับแล้วก็เรื่องโควิด สิบเก้า กลับกลายเป็นประเด็นหลักนะครับ ในการหาเสียงและการเป็นการทำคะแนนนิยมให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในเชิงการสังเคราะห์จำได้ไหมครับผมเคยอธิบายเกือบทุกวันพูดย้ำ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 ว่า สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องจริงนะครับที่กำลังเกิดขึ้น และก็เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองนั้นเป็นประเด็นที่ฮอตหรือว่าร้อนๆขึ้นมามันเกี่ยวข้องกับหลักที่เรียกว่าชาตินิยมนะครับโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First เปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเพื่อมีเป้าหมายสูงสุดเพื่อชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ตอนนี้คงเห็นชัดนะครับว่าในภาคปฏิบัติการเหลือตัวแปรย่อยเนี่ยเราคงทำให้เราเห็นชัดเจนว่าตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า กลับกลายเป็นเครื่องมือสำคัญฮะ เป็นเครื่องมือสำคัญเลย นะครับที่ส่งผลทำให้ทรัมป์มีคะแนนนิยมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจกเงิน นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในระหว่างนี้และก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เฝ้าไฟฝัน วันใหม่มาถึง ให้ตราตรึงประวัติศาสตร์ชาติไทย สู่เส้นทาง ประชาธิปไตยเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน ความหวังให้ชาติของเราสดใส ความหวังให้พี่น้องไทยสุขสบาย ความหวังที่มีในใจส่งถึงใจทุกดวงใจให้รู้ว่าไทยไม่เคยหมดหวัง วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้าย วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้แผ่นดินนี้บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน ความหวังให้ชาติของเราสดใส ความหวังให้พี่น้องไทยสุขสบาย ความหวังที่มีในใจส่งถึงใจทุกดวงใจให้รู้ว่าไทยไม่เคยหมดหวัง วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้ายวันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้แผ่นดินนี้บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้ายวันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้แผ่นดินนี้บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท วี หก News ครับ